สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก แล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้จะพามา ทดลอง อาหารปลาที่เราทำเมื่อ4วันที่แล้วนะครับโดยสูตรที่ใช้ว่า ใช้วัตถุดิบต้มแล้วก็ผสมหัวอาหารแล้วก็ผสมรำแล้วก็ปั้นก้อน นะฮะ ตาก ในที่ร่ม นะครับผึ่งลมไว้นะครับเนี่ยเพิ่งได้4วันนะครับตอนนี้เริ่มจะแห้งแล้ว แล้วก็จุลินทรีย์เดินฝ้าขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับ ฝ้าขึ้นเต็มหมดแล้ว เดี๋ยวจะทดลอง บีให้ดูข้างในนะครับ เห็นไหมครับข้างในจะเป็นฝ้าขาวๆขึ้นเต็มเลยนะครับนี่คือจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์เขาจะ ไปกัดกินพวกนี้จะขยายเซลล์แล้วก็จะ ทำให้เกิดฝ้าขาวนี่คือฮิวมัสนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชและสัตว์นะครับเดี๋ยว จะพาไปทดลองใช้ดูนะครับ ทดลองกับปลาดุกก่อนเนาะ ถ้าเราจะให้ชิ้นใหญ่ๆนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าปลามันจะ กินยาก หักสักหน่อยนะครับลองดูนะครับ นะครับ ปลาเขาก็จะ กินของเขาเอง มันจะลอยน้ำนะครับ จะลอยน้ำ ต่อไปจะลองให้ปลานิลดูนะครับว่าปลานิลจะกินไหม นี่ครับเขาก็จะค่อยๆกินของเขานะครับ หัวอาหารพวกนี้พอโดนน้ำแล้วเขาก็จะยุ่ยเขาจะเปื่อยค่อยๆ ปลาก็จะค่อยๆกินไปเรื่อยๆ อาหารเขาจะลอยน้ำนะครับก็จะไม่จมเลย ตอนนี้เขายังใหม่ กับหัวอาหารชนิดนี้อยู่ เดี๋ยวให้กินสักพักเดี๋ยวเขาพอเขาคุ้นเคยแล้วเขาก็จะกินดีกว่านี้